เกิดมีคนมาบอกอยากได้เลือดแบบนี้อีกพี่ปัน
ไม่ทำแล้ว
ไม่มีแล้ว
อะไรที่มันไม่มีอีกแล้วมันยิ่งมีค่า
ไม่ขลังมันไม่ขลัง
พี่มีให้200,000 บาทแต่ขอรูป portrait รูปเดียวไหวไหมเฮ้ย
ไม่ให้เท่าไหร่ก็ไม่ทำ
บ้า บ้
จริงว่า
จริง
า
เงินซื้อไม่ได้เหรอเราอะ
ศิลปินต้องแบบนี้ศิลปิน
เงินซื้อไม่ได้
ถ้าไม่มากพอมีไหม
ต้องแบบนี้
แต่สินสอดอาจจะซื้อได้
ใต้โต๊ะทำงาน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ใต้โต๊ะทำงานในธีมใต้โต๊ะศิลปะหลายคนเข้ามารอลุงทำไมเขาถึงเรียกลุงกันเนาะ
ลุงนี่คือลุงปั๋นแหละ
ลุงนู้นมั้งที่มารอ
ลุงไหนล่ะ
อ้าวมีกี่ลุงล่ะ
ก็หลายลุงเหมือนกันนะ
ลุงนั้นคงก็รอเยอะ
เราขอลายเซ็น
วันนี้นี่เราออนกันแบบ3ช่องทางมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Clubhouse หลายคนรอเจอลุงคนนี้
ครับ
แล้วลุงคนนี้เนี่ยก็รอเจอพวกเราอยู่ขอเชิญพบกับคุณลุงปั๋น Riety
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุงปั๋น
ปั่นก็สวยค่ะ
อ่า
เนี่ยเราเนี่ย
ไม่เถียงไม่เถียง
นะ
ทำไมปั่นไม่มีแบบอย่างนี้บ้างอะ
มีอะไรอ่ะ
อยากได้ยินเสียงตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
อยากเท่บ้างอะไม่ต้องเสียบสายก็ได้เอามาใส่เป็น
เอาเป็น
เดี๋ยว
เฉย
คุยแยกกันดิปั๋น
มีคนทักชุดลุงเนี่ยทั้งแชทเลยเขาบอกไปงานมาเหรอ
ๆใช่ค่ะไปงานเปิดตัว sculpture ที่ตัวเองทำ
เฮ้ยจริงเหรอทำ
อ๋องานตัวเอง
เอาหวยมาทำงานศิลปะแล้วเอาไปเข้าแกลเลอรี่มา
เฮ้ย
จริงเหรอ
Yeah คืองานชิ้นนี้ชื่อ
อ่าฮะ
The Eye of Hope and Despair ก็คือเอาหวยมาทำประติมากรรมตอนช่วงก่อนที่หวยจะออกความหวังของทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหวยก็ได้
อืม
อ่า
แต่ว่า once แบบวันที่หวยออกแล้วเขาก็กลายเป็นความผิดหวัง
จ้ะ
อ่าฮะ
เราก็เลยไปขอหวยที่ทุกคนโดนแดกเนี่ยมาแล้วก็เอามาปั้นเป็น
เออ อ่า
sculpture แล้วก็เอามาขายใหม่ให้มันเป็นความหวังของศิลปินคือความหวังของปันเองว่ามันจะขายออก
ใบ อ๋อเอาสิ่งที่ทุกคนแบบสิ้นหวังไปแล้ว
อ่า
ใช่ใช่
ให้มาเกิดความหวังขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเดี๋ยวให้
ดีนะ
โอเค
ป่านแนะนำตัวหน่อยว่าเรียนจบที่ไหนอะไรยังไงครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปั๋นดาริสานามปากกา Riety ค่ะ ก็เป็นศิลปินแล้วก็เป็นนักแสดงแล้วก็เป็นอะไรก็ได้ที่ได้ตังค่ะ
อืม
อาทิเช่นรับจ็อบมาออกรายการ
ทำหมด
ชัดเจน
วิทยุ
เอออืม
ปันจบจากคณะอะไร
มัณฑนศิลป์ศิลปากร
นี่ไงเรื่องวาดก็ไม่น่าห่วงอยู่แล้ว
ห่วงเรื่องอื่น
ไม่หมายถึงว่าเรื่องวาดต้องเก่งอยู่แล้วเนี่ยคณะเนี่ย
แล้วเราชอบพวก วาดเขียนอะไรตั้งแต่เด็กเลยไหม
จำความได้ก็จำได้ว่าชอบวาดรูปแล้วอะ
อืม
จริงไหม
เริ่มจากพวกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็จะเริ่มจากเขียนผนังบ้านอะไรแบบนี้ก่อนวาดตามแบบการ์ตูนดิสนีย์ตามแบบช่องเก้าการ์ตูนอะไรอย่างนี้
อ่าเด็กๆอ่ะ อืม
ปันในวัยนั้นน่ะที่เริ่มแบบจับสีแล้ววาดขึ้นมา
อืม
มันมีทรงเลยไหมหรือมันก็เละเทะ
แบบว่ามันก็เละเทะแต่ว่าเพื่อนอ่ะชอบให้วาดรูปให้แล้วแลกกับทำการบ้านให้เราก็เป็นคนหัวการค้าตั้งแต่เด็กจริงๆเราเป็นคนหัวธุรกิจมากกว่าหัวศิลปะ
เออ อืม
รับจ้างวาดรูปตั้งแต่เด็กเลย
ปั่นไม่แน่ใจว่าปั่นวาดเก่งกว่าคนอื่นหรือเปล่าแต่
อ่าอ่า
อืม
ที่แน่ๆคือปั่นวาดตลอดเวลาพอเพื่อนเขาเห็นเราวาดรูปอะขี้เกียจทำงานศิลปะตัวเองทำยังไงอ๋อปั่นเดี๋ยวเราทำการบ้านวิชาอื่นให้นะแล้วเดี๋ยวเธอทำการบ้านวิชาศิลปะให้เรา
อ่าอ่าอ่า อ่า โอ้ win-win เนี่ย
ใช่สุดก็คือทั้งห้องอะปั่นก็คือทำให้หมดเลย
จริงเหรอ
อ๋อ
ใช่
แล้วมันไม่เหมือนกันหมดเหรอ
ลายเส้นเดียวกันหมด
เราก็เปลี่ยนลายเส้นไปเรื่อยๆไง
วันที่เราเข้าไปเรียนมัณฑนศิลป์นั่นคือความสุขเลยปะ
จริงๆเราก็ไม่พี่วันนั้นคือ ตามเพื่อนไปเราอยากเข้าคอมอาร์ตรังสิตมากกว่าตอนนั้นเราชอบวาดการ์ตูนเราเหมือนกับว่าคอมอาร์ตรังสิตอะเป็นคณะที่เขาวาดการ์ตูนกัน
อ๋อแอนิเมชัน
อ๋
แต่
อ๋อ
อ
ว่าเพื่อนเรา
มีเรียนเฉพาะทางอยู่ที่นั่น
ใช่ใช่แต่เพื่อนเราเข้ามัณฑนศิลป์ศิลปากรกันเรา
อืม
อ่า
ก็เลยแบบโอเคตามเพื่อน
อ่าอยู่กับเพื่อนก็ได้อ่า
อืม แล้วพอเข้ามาจริงๆแล้วโอเคไหม
ข้อดีของมัณฑนศิลป์ศิลปากรอะคือเรียน
อืม
คลาสมันไม่แน่นมาก
อืมอืม
อืม
มันทำให้เรามีโอกาสทำงานนอกเยอะ
อืมอืม
อ๋อก็ฝึกฝีมือไปด้วย
แล้วก็ ใช่แล้วเพื่อนร่วมคณะก็เก่ง
อืม
พอเพื่อนเก่งอะเราก็จะมีความอยากแข่งกับเพื่อนใช่ไหม
อืมอืม
อืม
โหกะทิทั้งประเทศมาอยู่รวมอยู่ด้วยกันคณะเดียวอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
โหดเหมือนกันนะจริงๆแล้วอ่ะ
โหดเหมือนกันพี่ถึงเช้าทุกคืน
นี่ไงคือทำงาน
เนี่ย แหมมึงจะเอาอะไรอ่ะ
อุตส่าห์ชงให้ไปไม่เล่นกับน้องเลย
เดินลำอยู่ตรงหนำหลวงมั้ง ตอนแรกว่าจะถามว่าสร้างรายได้จากศิลปะครั้งแรกเมื่อไหร่มัน
ครั้งแรก
อืม
วันที่พ่อป่านบอกว่าอะวันเนี้ย you เป็น professional แล้วนะ you ต้อง act like professional อะ
อืม อืม
อืม
คือตอนอายุ14
เฮ้ย
อุ้ยมสองเองนะ
ใช่พี่รู้จักโดจินไหม
รู้จักแต่โดโจมั้งพี่ตอนนั้นอ่ะ
อ่า
โดจินเป็นการ์ตูน
การ์ตูนญี่ปุ่น
อ่าคือป่านก็วาดโดจินขาย
อ่าอ่าอ่า
อืม
เออก็เป็นเงินแบบ
เฮ้ยมัน
เหรอ
เป็นเม็ดเป็นก้อนก้อนแรก
มีตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเหรอ่ะ
วาดขายเหรอ
ซึ่งเพื่อน ซึ่งเพื่อนๆนี่แหละที่มาซื้อกันตอน นั้น
ไม่คนทั่วไปเลย
no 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 คนทั่วไปคน
แล้วแต่เลย
ขายที่ไหน
ที่เดินแบบเป็นงาน convention โดจินในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเหรอคือทุกคนก็มาออกบูธกัน
เจ๋งว่ะ
อืม
มีเรื่องของตัวเอง
ใช่
ไม่แต่เมื่อก่อนมันคงไม่มีอะไรให้ไปโพสต์ป่ะ
ยังไม่มียังไม่มี
ใช่
ออนไลน์มีออนไลน์ป่ะ
ยังไม่มีแบบเว็บ
นี่ออนไลน์คือยิ่งใหญ่มากนะตอนนั้นมันจะมีพวกประมูล Pocket ออนไลน์
คน อ๋อ
ไทยคอมิกเมื่อก่อนยุค
อืม
อ่ะโอ้ยไทยคอมิก
แบบยุคที่มันเป็นเว็บบอร์ดอ่ะ
อ่
ครับ
คือรุ่งเรืองมาก
า แสดงว่าคนจะรู้จักกับผลงานเราตอนนั้นเนี่ยทางช่องทางไหนเป็นหลัก
เขาก็จะดูเว็บบล็อกพวก Xteen Multiply อะไรอย่างงี้ของเรา
อ่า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 
จะไปแชร์กัน
ยุคเก่ามากเลยแล้วเขาก็
เอ้ยมัลติพลาย พวก
อ่าใช่
อ่า
ตากล้องก็อยู่ในมัลติพลาย
ลงรูปลงรูป
เอาบริษัท
เยอะ
แล้วเขาก็จะตามเราในเว็บบอร์ดซึ่งเมื่อก่อนเว็บบอร์ดปันก็ใช้ชื่อ
อ่าอ่าอ่า
Riety เหมือนกันนี่แหละ
อ่าอ่าอ่า
อืม Riety มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นชื่อในเกม
อ๋อ
อ๋อตั้งเป็นตัวละครในเกมเหรอ
เป็นตัวละคร
คลิก
มันเป็นชื่อใน Ragnarok ที่เราตั้ง
อ๋อติดแลกด้วยจำตัวเงินได้ไหมว่างานนั้นเนี่ย
ประมาณเท่าไหร่
เรื่องแรกขายได้ 6,400 บาท
อุ้ย
ห
จำได้เลยู
โหเด็กอายุ14
ก้อนใหญ่มากนะตอนนั้นอ่ะ
เด็กอายุ 14
มสองไงเนย
เราขายการ์ตูนเล่มละ60แล้วก็ขายได้ประมาณ100เล่มหนึ่งเทอมที่ว่า
อืม โหดมาก
โอ้โหเพราะฉะนั้นอายุไม่น่าเกี่ยวแล้วนะ
ไม่เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยวเลย
โอ้ ถ้างั้นไม่เกี่ยวแล้วนะวันที่เราเป็นเด็กตัวเล็กๆแล้วคนที่มาซื้ออ่ะเป็นผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
ใช
เออวัน่นั้นเขามาทักทายยังจำได้ไหม
จำลูกค้าคนแรกได้
เออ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 
คือตอนนั้นเราคอสเพลย์
อ๋อโอ้โห
คอสเพลย์ไปขายด้วยเหรอ หนักเหมือนกันนะเราอ่ะ
ตลาด การตลาด
โอ้โห
เอ้าแล้วคนเราเกิดครั้งเดียว
เออแต่แสดงว่าเราเป็นคนชอบพวกแบบคอสเพล
เต็มที่กับชีวิต สายญี่ปุ่นหน่อย
ย์พวกอนิเมะอะไรอย่างงี้อยู่
เรียกว่าผ่านมาหมดแล้ว
โอเค
อืม
แล้วยังไงคนลูกค้าคนแรก
ขอถ่ายรูป
ครับ
อ๋อเหรอ
เราบอกว่าถ่ายได้แต่ซื้อของเราก่อน
อ๋อ
นี่เป็นแต่เด็กเหมือนกันนะ
อ๋ออายุ14เองนะ
ใช่เนี่ยมีคนบอกว่าถ้าเคยวาดการ์ตูนจะรู้ว่าทำคนเดียวยากมาก
เออนี่มีคนบอกโหศรัทธาในตัวลุงมากอนิเมะนี่ก็ส่งผลต่อชีวิตของคนอ่านด้วยแสดงว่าเขา
อ่า
อืม
ก็ชอบเหมือนกัน
ใช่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 
พอเรียนจบตอนนั้นน่ะเรามีทิศทางหรือยัง
คือป่านอะระหว่างเรียนกับตอนเรียนจบอะไม่ต่างกันเลยตอนที่เรียนอะ
อืม อืม
คือเอาตรงๆคือป่านก็ไม่ค่อยได้เข้าเรียนมามัวแต่ไปทำงานใช่คือในห้องมี50คนอย่างเงี้ย
ก็เริ่มทำงานแล้ว
เออ
สัก30คนอะ ก็คือทำแฟนเพจ
มีเพจกันเถอะมีเพจกันเถอะ
ใช่เสร็จแล้วปันก็คือจะเป็นคนที่แบบให้เพื่อนไปออก convention พร้อมๆกัน
อืม
คือยุคแรกก็จะเริ่มมีลูกค้าแบบมาจ้างให้ไปวาดรูปตามอีเวนต์คุณจ้างเราได้แต่คุณต้องเอาเพื่อนเราไปด้วยขายพ่วงขายเป็นแพ็กเกจ
วาดรูปตามอีเวนต์นี่คือวาดส่วนไหนของอีเวนต์
เมื่อก่อนเขาจะฮิตให้แบบคนมาอีเวนต์แล้วก็มีวาดภาพเหมือน
มีวาดภาพเหมือน
อื
วาดสดวาดอะไรนั่งตรงนั้นน่ะ
มอ๋อ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วทีนี้เราก็พาเพื่อนไปนั่งด้วย
แล้วเรา ใช่คือมันก็จะมีเพื่อนที่ทำเพจแล้วกลายเป็นเบอร์ใหญ่
อืม
แล้วเราก็จะบอกว่าโอเคถ้าคุณจะเอาเบอร์ใหญ่คุณต้องเอาเบอร์เล็กไปด้วย
อ๋อก็ช่วยกันขายอ่ะ
ต้องมีทีมติดสารให้ตาม
เออเจ๋งว่ะ
เราก็จะเป็นอาเจนั่งนับเงินแล้วก็ได้
เหมือนคุมหัวคิวอ่ะ
หัวคิวหัวคิวหัวคิวป้อนงานป้อนงาน
ใช่ไหมเอาง่าย
พอตอนสักปี2 IG มา
อ่า อ่า
ก็จะเริ่มมีแบรนด์เสื้อผ้าใน IG เสื้อผ้าพวกเนี้ยเขาก็จะเริ่มต้องการลายผ้าอย่างกระโปรงที่ปั่นใส่มาเนี้ยคือของดิสยาลายเนี้ยปั่นวาดเอง
อ่า อ่า
ๆ
อ่
แต่ก่อนที่จะมี
อ๋อว่าให้แบรนด์เขา
า
ใช่แต่ก่อนที่จะมีดิสยาเนี่ยก็จะมีแบบเสื้อผ้าอื่นๆมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็วาดลายผ้าก็ได้ลายละ15,000อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เลย
15,000นี่ต้องมีชื่อเสียงหรือยัง
โนเนมเนี่ย 15,000
ไม่ต้องเลยเหรอ
no name เลยสั่ง
ตามโจทย์
ใช่ขึ้นอยู่กับฝีปากว่าแบบเรา แถมอะไรให้เขาเยอะเท่าไหร่หรือว่าเราดีลกับเขายังไง
อ่าอ่าอ่า
ถ้าโนเนม 15,000ถือว่าเป็นรายได้ที่โอเคเลยนะ
ไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่โอเคเลย
ใช่ไหม
สำหรับเด็กนักเรียนอ่ะมันแบบมันสุดยอดมากเลยนะคือ
ใช่ไหมล่ะ
ใช
จ่ายค่าเทอม่เองได้เลยอ่ะใช่
มันเป็นจ็อบจ็อบอะ แล้วอย่างปั๋นเนี่ยมีแบบช่วงเวลาไหนที่มันเป็นจุดเปลี่ยนไหมว่าทำให้งานเรามาแบบมีคนรู้จักเยอะขึ้น
ปั่นค่อยๆเรื่อยๆมาตลอดจนกระทั่งเมื่อสัก3 ปีที่แล้วอ่ะปั่นทำงานเล่นก็คือเอาเลือดมาวาดรูป
อืม เลือดใคร
วาดรูปใครก็เลือดคนนั้นคืองานเนี้ยมันเริ่มมาจากว่าปัดเนี่ยชอบดูรูปแบบสาวๆสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เออเออ
แบบมานั่งพูดกับเพื่อนว่าคนนี้น่ารักจังเลยแบบเพื่อนก็บอกว่าถ้ามึงชอบเขามากมึงไปขอเลือดเขามาวาดรูปเลยไป
เออ
อ่า
เราก็แบบเออว่ะ
เราไม่ควรเออว่ะ คือถ้าเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนประชด แล้วคนที่เราทักไปคนแรกเป็นใคร
เขาชื่อว่าริชี่เป็นตอนนั้นเขาเป็นไอดอลคนหนึ่งที่เล่น
เออเออ
MV อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบน่ารักเป็นรุ่นน้องคณะก็เลยบอกว่าริชี่เรามีโปรเจกต์งานศิลปะอันนึงเธอสนใจมาให้เลือดเราซะหน่อยไหม
แล้ว อ่าอ่า วิธีการทำยังไง
เราจะให้เพื่อนที่เป็นพยาบาลอะมาเจาะเลือด
อืม
ใส่มีสลิง
ใช้แค่แบบ 6 ml 2 หลอดก็คือรวมๆแล้ว 12 ml
พี่เอาเลือดหมูได้เปล่า ไม่ได้
คือมีคนถามว่าทำไมไม่ไปเอาเลือดสัตว์ตามแบบตลาดมาก็คือคำตอบคือเลือดพวกนั้นนะเขาไม่ได้ใส่สารละลายริ่มเลือดมาทำให้เลือดมันจับเป็นก้อนแล้วก็ไม่เสียมีสารกันบูดอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยให้คนทางบ้าน
มันผิด อ่า อ๋อมัน
search คำว่าปั่นเลือดตามไปด้วยนะคะ
ปั่นเลือด
ปั่น
จะเห็นงาน
ปั่นเลือด
เลือดเนี่ย
โชว์เป็นตัวอย่างไหมเบิร์ดอยากจะได้รูปเดียว portrait สักรูปหนึ่ง
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานี้ปิดไปหรือยังสำหรับไอเนี่ยคอนเซปต์เนี้ย
ปิดไปแล้วมันเป็นนิทรรศการคือปั่นทำแค่นิทรรศการรอบเดียวแล้วก็เลิก
เกิดมีคนมาบอกอยากได้เลือดแบบนี้พี่ปัน
ไม่ทำแล้ว
ไม่มีแล้ว
อะไรที่มันไม่มีอีกแล้ว
ไม่ขลังมันไม่ขลัง
เหรอ
มันยิ่งมีค่า
พี่มีให้200,000 บาทแต่ขอรูป portrait รูปเดียวไหวไหมเฮ้ย
ไม่ให้เท่าไหร่ก็ไม่ทำ
บ้า บ้
จริงป่ะ
จริง
า
เงินซื้อไม่ได้เหรอเราอะ
ศิลปินต้องแบบนี้ศิลปินต้อง
เงินซื้อไม่ได้
ถ้าไม่มากพอมีไหม
แบบนี้
แต่สินสอดอาจจะซื้อได้
อะไรมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ
คือถ้าเป็น ว่าที่สามีขอก็คงทำให้ได้แหละ
อ๋อ โอเค
สุดท้ายคอนเซ็ปต์ของงานมันคือ get to know this person better เหมือนกับว่าอย่างเช่นตอนแรกที่ปันว่าปันอยากรู้จักเน็ตไอดอลคนเนี้ย
อืม อืม อืม
พอปันได้เลือดเขามาปันเอาเลือดเขาไปตรวจค่าเลือดอะปันก็เลยรู้ว่าคนนี้คุณน้ำตาลเกินอะ
อืม อืม
อืม
คุณไขมันเกินคุณความดันต่ำเฮ้ย
มีตรวจเลือดให้ด้วย
ไปตรวจสุขภาพให้เขาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ทั้งที่คุณอายุ20กว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงก็เลยเริ่มได้คุยกันในนิทรรศการเราก็เลยโชว์รูปแล้วก็โชว์ค่าเลือดต่างๆของเขาเพื่อแบบประมาณว่า
เออ อ่าอ่า อืมอืมอืม
แต่ละคนมีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
โอ้คอนเซ็ปต์มันก็เจ๋ง
อืมอืมอืม
ใช
ดีเนาะมีอะไรให้เล่นได้เยอะเนาะ
่ คอนเซปต์มาที่หลังตอนแรกอยากรู้จักสาวก่อน
อืมเริ่มจากน้องคนนั้น
เราเนี่ยนะเราเนี่ยสไตล์ของปั๋นน่ะมีความสุขกับการวาดแนวไหนอยู่
ปันมีความสุขกับการวาดงานที่ไม่มีลูกค้า
ไม่ต้องมีโจทย์
<laughs> แต่คนเรามันก็ต้องอยู่อะเนาะ
ใช่
มันอันนี้มันอยู่แล้วแหละเพราะว่าลูกค้านี่มันเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง character ของปั๋นส่วนใหญ่ที่วาดจะเป็นผู้หญิง
คือเวลาเราจะวาดอะไรอ่ะเราต้องหลงรักสิ่งนั้นมากพอที่เรามองเห็นเสน่ห์ของเขา
อืม อืม
คือผู้หญิงเป็นเพศที่สวยงามอ่ะมี
อืม
อืม
ทั้งแบบเขาแต่งหน้าแบบนี้แต่งตัวอย่างนี้ทำตาอย่างนี้
มันน่า
แต่ง
อืม
ค้นหาอย่างเงี้ยเหรอ
หน้า
อืมอืมอืม
ใช่มันมีอะไรให้วาดให้พินิจเยอะแล้วก็มีจุด
อืม
อืม
ที่เราแบบใส่ลงไปแล้วเขาสวยขึ้นได้เยอะ
อ
อืมื
ม
มีวาดผู้ชายบ้างไหม
อืม
ไม่เลยค่ะพี่
พี่โบมาละ200,000
พี่อยากจะได้รูปกางเกงในตัวเดียวสกูโด นั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยท่านเนี่ยพี่อยาก
เดี๋ยว
150,000หนูว่า
เอ้าเดี๋ยวเราตัวบ้านเนี่ย
150,000เอาสัญญาออกกล้องอ่ะหนูได้เลย
ถ้าอย่างนี้ได้
เอาก็ยอมเนี่ยมีข้อแม้หรือเปล่า
เอา
ก็อันนี้ไม่ข้อแม้อันนี้แค่แบบว่าผู้หญิงเยอะกว่าแต่ว่าก็ไม่
วาดเพราะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ซีเรียส
ได้ไม่ว่าผู้ชายขนาดนั้น
ติดต่อปั๋นยากไหมอยากให้ปั๋นวาดนั่นวาดนี่
เบอร์ผู้จัดการนะคะ 0914465919 คุณเก๋ค่ะ
<laughs> กองทัพเดินด้วยท้อง
งานของปั๋นชิ้นที่ถือว่ามีมูลค่าสูงที่สุด
อันนี้เป็นงานที่ทำให้ชิชาโดค่ะ
อ่า
ชิชาโดเขาจะออกคอลเลกชันพิเศษของประเทศไทยชื่อ Beauty of Thailand แล้ว
อ่า อืม
อืม
ก็จะขายสนามบินทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยแบบว่ามาจ้างป่านให้ทำก็งานนี้มีส่วนของการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วก็ไปเล่น
อืม
TVC เล่นคู่กับเน็ตไอดอลคนจีน
อืม อ่า
อืม
ตัวเนี้ยได้เงินสูงสุดก็คือได้หลักล้าน
อุ้ย
จากการวาดรูปใช่ใช่ใช่
โหมีไปโชว์งานที่ไหนบ้างล่ะปัน
เคยไปโชว์งานที่สต็อกโฮล์มแต่ไปแค่งานนะตัวไม่ไป
ตัวไม่ได้ไปเอางานนะส่งไปโชว์ที่นู้น
อ๋อมีไปจัดแล้วอย่างนี้คนเป็นศิลปินอย่างป่านนี้ชอบเดิน
ก็ยังเจ๋งก็เจ๋งแล้ว
museum ไหม
ชอบค่ะชอบมาก
เออมีที่ไหนไปแล้วรู้สึกว่าพวกพี่มีบุญจะได้ไปดูหน่อยอย่างเงี้ย
ปั่นว่าฝรั่งเศสเป็นประเทศที่
อืม
museum ดีมากเคยไปเที่ยวปารีสแค่10วันแล้วเที่ยวแต่ museum อย่างเดียวถ้าประเทศใกล้ๆไทยอ่ะสิงคโปร์เป็นประเทศที่พิพิธภัณฑ์ดีแล้ว
ไม่ครบ
แล้วครับ
ก็
อ่า
อ๋อเหรอ
การจัดวางในพิพิธภัณฑ์ดี
แกลเลอรี่
อืม
มาก
อ๋อเหรอเออไปสิงคโปร์ไม่ค่อยได้เดินแกลเลอรี่ว่ะ
ใช่
ไม่ค่อยส่วนใหญ่จะเดินกลางคืนด้วยกลางวันนอน <laughs> แล้วกลางคืนก็หนักแล้วเอางานแสดงนิดนึง
ลากขี่
งานแสดงงานแสดง
ล่าสุดนี้เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ไปหลายรางวัลนะเฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
นี่
ได้ไปปะเนี่ยโคราชอ่ะ
ไม่ได้ไปฮะ
นี่ไงก็ว่าไม่เห็น
<laughs> ค่ะ
ยือไปด้วยกันนะ
ใช่ค่ะ
เข้าชิงด้วย
ยิงหลายรางวัลเลย
ซึ่งมีประเภทที่ได้รางวัลด้วยนะ
เออ นำชายไง
ได้นำชา
นำชะนน
นำ
ย
ท์ใช่ไหม
ชายไงเดินขึ้นไปหัวเราะบนเวทีอิจฉาเด็กเลยอะ
น้องนนท์
พี่อายุเท่าไหร่แล้วป๋า พี่ยังได้แค่เข้าชิงแสดงเป็นงานที่เราชอบแค่ไหนเทียบกับเวลาเราได้วาดรูป
ชอบมากพอเป็นงานแสดงเหมือนเราได้ไปเป็นตุ๊กตาในรูปวาดของคนอื่นอะ
อืม
อืม
เอ้ยเราชิงสมทบหรือนำ
ปั่นชิงสมทบอันที่เป็นคมชัดลึก
รู้สึกยังไงที่ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อ
นี่เป็นเรื่องแรกของปั่น
ตาม โอ้โห
เออ
ใช่ได้เข้าชิงสองอันก็รู้สึกแปลกๆแต่คืออาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้งานมันจัดแบบจริงๆไม่ได้มันเป็น
อืม
virtual
เออเออ
มันก็เลยรู้สึก
อืม
เหมือนมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะคือหนึ่งมันเป็นแบบมันเป็นงานที่ใหม่มากของปั๋นแล้วปั๋นก็ไม่เคยคิดว่าปั๋นจะได้เป็นนักแสดง
อืม เออ
สองคือไม่เคยคิดว่าจะได้เข้าชิงด้วยมันก็เลยแบบ
อืม
เออ
แฟนตาซีแบบกับแฟนตาซีแล้วมันมาเป็น virtual ก็เลยรู้สึกเหมือนมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงอะเหมือนเรากำลังเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนอื่นอยู่
เหมือนแฟนตาซี
เออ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 
เออมาใน เวอร์ชั่นแปลก
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะชีวิตนะพอมาจับงานแสดง
จับงานอะไรก็เออ
ๆใช่
ภาพยนตร์ครั้งแรกก็ประสบความสำเร็จเออเขาบอกไหมว่าทำไมเขาถึงเลือกปั๋นนะ
อ๋อเขาเห็นปั๋นจากงานวาดรูปค่ะ
อ๋อเหรอดู character อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
คือปั๋นมาแสดงได้ประมาณ2 ปีอะ
อืม
ครับ
ปีแรกคือเหมือนกับว่าคือเขาแค่เห็นที่ปั๋นถ่ายรูปคู่กับงานวาดของตัวเองนั่นแหละ
อืม อืม
เรื่องโมเตลมิสเป็นเรื่องแรกที่เรียกปั๋นไป
อืมอืม
cast แล้วเราก็ได้ลอง
อ
อืม
เรียกไปตอนนั้นเล่นไม่ได้เลยงงไม่รู้ว่า
ื ม
casting คืออะไรแล้วงานที่2ที่ไป cast เป็นโฆษณาประกันภัยให้กินตีนไก่ยังไงให้สวยซึ่งปั๋นรู้สึกว่าสนุกดี
อืม
เล่นจบก็ยากเลยนะ
กินตีนไก่ยังไงให้สวย
แล้วงานนั้นนะก็คือได้โชคดีโฆษณาไวรัลแบบ
อืมอืม
ครับ
มันไปไกลก็
อ๋อ
อ๋
อ่าอ่า
เลยมีคนเรียกไปเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่นจากตรงนั้นเลย
อ
อ่าจุดเริ่มต้นจากตรงนี้
กลายเป็นที่รู้จัก
ใช่
MV อีก
ใช่ MV ก็ฟาดไปแบบอย่างเยอะเลยมีอยู่ปีหนึ่ง
เออ
หน้ามี character เป็นคนหน้าเก๋
เล่าเรื่องซีรีส์ใหม่นะ
ตอนนี้มีซีรีส์นะคะ ชื่อเรื่องอวสานไอดอล
จ้ะ
The Debut ค่ะกำลังจะ on air ทาง WeTV เป็นแนวอำมหิตพิศวงแต่ที่แน่ๆบทของปั๋นในเรื่องเนี้ยไม่ธรรมดาค่ะ
เฮ้ย
อ๋อเหรอท้าทายอีกแล้ว
เถื่อนอีกแล้วเหรอเราเนี่ย
อ๋อไม่เถื่อนบ้าง
อ๋อเหรอเหรอ
เล่นเป็นคนเรียบร้อยก็เลยแบบผิดลุกผิดรอย
อ๋อ
อย่าไปเชื่ออะไรมากนะเดี๋ยวเราดูเองดีกว่า
เออเออชอบพี่มากๆเลยพี่ป่านตอนนี้หนูเริ่มฝึกวาดรูปแล้วพอพี่ป่าน
สู้ๆครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าทำไมหนูวาดไม่สวยอย่างพี่ป่านสักทีพี่ป่านอยากบอกเขาว่าไง
จริงๆมันไม่มีใครวาดสวยนะหมายถึงเริ่มมามันไม่มีทางวาดสวยอยู่แล้วมันเหมือน
เออคำว่าสวยไม่มีหรอก
อืม
เราเพิ่งแบบขี่จักรยานเพิ่งเล่นบอร์ดเริ่มอะไรมันก็จะต้องแบบเงาะเงาะแง่ๆหน่อยช่วงแรกเราก็จะต้องหน้าด้านไปเราต้องคิดไปเองว่าเราวาดสวยที่สุดในโลก
อืม
ลองมั่นใจไว้
ใช่เราวาดไปเรื่อยๆ
แต่มีคนบอกว่าการวาดรูปเนี่ยพรสวรรค์เกินครึ่ง
ใช่ผมก็รู้สึกงั้นนะ
เออ
ปั่นว่าพรแสวงมีผลแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ให้กันไม่ได้คือตา
อืม
เราให้ตาและ sense กันไม่ได้
อื
ดังนั้นบางคนอาจจะ
ม
sense ตรงกระแสตอนนี้
อ
อืมอืม
บางคน sense มันไม่ตรงตอนนี้ก็อาจจะต้องรอกว่าจะถึงเวลาของตัวเองอะไรเงี้ย
ืม คือบางงานคนอาจจะมองว่าไม่ได้สวยมากแต่
อืม อืม
ใช
ว่ามันไปถูกจ่ริตกับคนในยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยเห
อืม
ใช่ใช่ใช่
รอ
งานแรกที่รู้จักคุณปั๋นน่ะคือรู้จักจากศิลปะเลือดเนี่ยแหละแล้วก็แบบแปลกดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืมถ้าเขาจะขอเลือกคุณกิตไปวาดเป็นรูปคุณกิตยอมไหม
อยากถามพี่ปั๋นว่าสนใจร้องเพลงบ้างไหมแต่จะบอกว่าห้องที่เข้าไปอ่ะคือเสียงเพราะมากเลยนะพี่ปั๋น
ครับ
วันนั้นเข้าห้องหอสระอำหรือเปล่าคะ
เปลี่ยนคำว่าฮัมแทนคำนู้นในเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ยอมดิ สระอำ ผมก็อยู่ห้องหอสระอำเหมือนกันเหรอ
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจากพอลาออกประท้วงคนงกนักอย่างนี้ต้องลา